ไกลพี่ไกลมาก
ไกลเกิน
เป็น VPE ไม่มันเหลือตัวหนึ่งอะตรงนั้นอะโทรปลาสโมกมา
VPE เหลือตัวหนึ่งเหลือตรงที่เดิม
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วไอเวฟอะ
ไม่มันปลาสโมกมาอยู่
ไม่มันตัวนี้มันจะมกมา
ไม่เหลือกองฟ้าเหลือกองฟ้ากองฟ้ากองฟ้า
เหลือแค่กองฟางไงตัวเดียว
โอเค
ใช่ใช่
เป็นวอลนะข้างบน
เป็นวอลบน
เฮ้ยเมื่อกี้โทษ
อยู่เนินหน้าพี่มันน่าจะ
เฮ้ยรถมา
หลังหลังหลัง
เล่นบ้านมักอุ๊ย
โหยเฮียชาร์จแบบหันจะรถได้ไม่สุด
ไม่ต้องหลังนี้
เฮ้ยมัน
ไม่หลังสะพานหลังคาพี่หลังสะพานวะ
โฟกัสเลยรอเคลียร์
บอกอะไรแล้ว
ไปหรอ
บักกี้หน้าพี่เงียบไปเลยว่ะ
จอดบ้านนี้ป่ะวะเอาจิ๊บเออใช่ ลงไปนัดหนึ่ง ไปจอดเนินได้ป่ะวะ
เฮ้ยมันอยู่หน้าเนินเพื่อนระเบิดได้ถ้ามันโดนหลังยิงมันโดนหลังยิงมันโดนหลังบวก
เฮ้ย
มันน็อกมันน็อกมันเป็นทีมหนึ่งโดน13ยิง
ทีมหนึ่งที่เรายิงอ่ะ
โดน13เฮ้ยปิดได้นะเนี่ยตัวเนี้ย
ไปเอาบ้านได้ปะ
มันปิดได้มันเหลือตัวเดียวไม่เอาบ้านเอาเนินโท
ขับข้างหลังขับอ้อมข้างหลังขับอ้อมข้างหลังขับอ้อมข้างหลัง
เนี่ยหนอได้ได้ได้
เอาเนินเอาเนิน
ได้
โอเคโอเคโอเค
บ้านมันคือที่เดียวกันเอิญเนาะ
E29
เฮ้ยเนี่ยจอดนี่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 
ขวาพี่มีตัวหนึ่ง
ปาระเบิดไป
มาร์คเหลืองนี่มีหนึ่ง มาร์คเหลืองขับบักกี้มา จะไปไฟกัน
ฉีกซ้ายนะฉีกซ้ายนะ
นี่อยู่ซ้ายนอกสมมติตัวหนึ่ง
เล่นปิดเนิน ปิดเนินเอาแค่ตีเดียวพอนะตีใหม่มันจะทำ
มันเดินไปกับสโมองดิ
มาร์คเหลืองมาสองมาสามตัว
เดินไหนมาดิ
เดินซ้ายมาเดินซ้ายมา
กูขยับไม่ได้เด้
คนนี้ซ้าย
ไม่ได้บ้าน
ไม่ต้องขวา
มันขึ้นบ้าน
น้องอีกน้องอีกทำน้องอีก
ตรงกูตัวหนึ่งตรงกูตัวหนึ่งตรงกูตัวหนึ่ง
มีสโมองดิ
มีคนละตีแล้ว
ตรงกูปั๊มยาอยู่นะ
เชี่ยมันหลายตีจัดนะสามสี่ตีเลย
ตัวท้ายแล้วเขาอะ
ตรงกูปั๊มยาอยู่นะ
มีสโมองวะเพื่อนโอ้ยเหลือคนเดียวละ เราคุณตี้เลย
รูปนะ
ฝั่งกูตีหนึ่ง สามตัวเลยเฮีย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เอาขับออกกันมา
ระวังนะซ้ายกูมีตัวหนึ่ง เบียร์ครับตัวเนินพี่ให้ได้ปะ
อันนี้คุณตี้ออก หันดูไม่ได้พี่ตอนเนี้ยมาร์คเหลืองเบียร์แม่งสามตัว ต้องรอเดี๋ยวรอทำยิงก่อนไปโฟกัส
สมองให้พอหน่อย
เฮ้ยคุณตี้ไอ้เหี้ยหน้ากูมี
สมมติ แอบไปค่อยเล่น
ตี้มาร์คเหลืองผมแม่งรอแจมไม่พักเลย
ม่อนหลังต้นไม้นี้อีกลูกดิ เห็นแล้วดึกได้เลย มา
อ่ะผมจะหันดูได้แล้วนะมาร์คเหลืองออกแล้ว
ต้นไม้นี้มีคนระวัง
ตรงนี้มุมนี้ดึงได้
ไม่มองหน่อย ชุบนะชุบนะ
ต้นไม้น็อก
เออดึงเลยพี่ดูอยู่
สวยเพื่อนสวยต้นไม้หลังกูใช่ปะ
ตรงนี้ระวังข้างหลังนะไม่มียานะจับไปหน่อย
ยื้อให้ยื้อให้ให้ยื้อโอ้ยเดี๋ยวนี่
จับยาให้หน่อยเราไปเล่นเลย
เหลือสองตัว
ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
เดินมาแล้ว
พี่กำลังเดินอ้อมไหว รอแล้ว
ไอ้ที่ยิงทะลุสโมกเข้าตัวกู
มันอยู่ไว้รอ
ถามจริง
พี่เราเติม
พี่ปั๊มยายัง
Watch out!
หลัง
เลือกก่อนมาอยู่
รถเราจะระเบิดเอาดีเอาดี สองตัวเลยพี่มันจะเดินนะมันเดินซ้ายตัวนึง
เดินละตรงนี้ สองตัวเดินตรงนี้เลย พี่เอาฟรี
เดี๋ยว
ขึ้นมาฟรีเลย
Marked a location.
น็อกหนึ่งมัน
มีตัวหนึงเสื้อม่วงพี่แป๊ะแต่หน่อย
หมด
หมด
โอ้ไอ้เหี้ยผมปวดหัว
สโมกให้
ไอโทกูไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
กับไฟนี้มากเลย สัตว์
เรื่องไฟจริงๆนะถ้าไอ้มาร์กเหลืองไม่ออกนะโทกลัวมั่วกว่านี้อีกไอ้เหี้ย
เออ
โคตรเยอะก็เดี๋ยวเราแปะเล่นสะพานปั๊มเลย ดีนะวงช้านะเจ้าคนนี้เสร็จกัน
เดี๋ยว ผมไปได้ตัวต้นไม้ข้างหลังถ้าไม่ได้จบเลย
ดีไม่ซ้ำเอง
แต่มันไม่ได้แบบไอ้ขี้ซ้ำด้วยแหละ
ไม่ได้ยี่สิบ
มันซ้ำผมได้ด้วยเมื่อกี้มันไม่ซ้ำ
จำได้นานแล้วด้วย ควายมาร์กเหลืองจะเอากู3ตัวกูจะยิงกูก็ไม่กล้าไอ้สัส ใจไม่ถึง
ขอเก็บยาก่อนแล้วกัน
ปั๊มไม่เห็นนะไม่เห็นเลย
เฮ้ยยืมชุดหน่อยแล้วกันนะครับคุณตะวัน
ดูตัววะ เฮ้ยปั๊มไม่มีแต่เนินปั๊มรถจอดเต็มเลยวะรถเปลี่ยนหรือรถจอดวะนะ น่าจะรถเปลี่ยนเลย อ๋อมีศพไปแล้ว แต่เล่นเขาบ้านผักนะ
วีบีตายอีกนะ
วีพีตายนะ โดนบังเกิด
ตัวบังเกิด16กับ12
บังเกิดตายโดนวีพีสลับกัน
อยากได้รถคันนู้นว่ะ
Marked a location.
ไหน ใช้ได้ปะ
เฮ้ย
วงเรานะ
เขาบวกกันอยู่บ้านผักเอาดิ
วงใกล้
อ้อมซ้ายดูดิเขาบวกกันอยู่
บ้านนี้เหรอ
Marked a location.
อาจจะแจมได้เออบ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านผักอะ
ไม่ว่า เนี่ยรถนะเพื่อน
วงเรานะ อาจจะตีได้วงนะ ได้บ้านสวยเลย
เอ้ยมีรถข้างในนี่วะ
เฮ้ยมีคนเดินมาบนเนินบนเนินหน้าพี่พี่เบียร์
หน้าพี่มา หน้าพี่มีมานะ
ไกลๆปะ
ลงไปแล้ว
ไม่ใกล้
ใกล้ใกล้
เนิน
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
มาเดิน
ขับรถออก
มาเอารถมาเอารถมารถมารถอะไรพี่มาดิ
เคลียร์ขวาดิ
พี่เดินนะบ้านผมขับรถหายได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะน็อก
ไม่คุยกับพี่ครบ
มันย้อนกลับมาเอานะ
นั่นบนนี้ไม่เห็นนะผมขับเสียงให้ หลังหินก็ไม่มีพี่ครบ
โอเคเคลียร์ละ
หน้ากูออก
มาขับเมื่อกี้ออกซ้ายขับเกี้ยวติดหัวติดหัว
ออกแล้ว
Watch out!
มันวนอะไรกันวะน่ะ ล่องงงเลยวนแบบ
บ้านมีตัวเดียวนะบ้านมีตัวเดียวนะยัดบ้านนะ
โทรไปปิดบ้านซ้ายกับพี่ไป
ไปยัดบ้านไปยัดบ้านสองคนนะ
โทรเราข้างหน่อยทิ่มทางซ้ายนะ
โหแล้วมันจะหมด
ล็อกอยู่
ไม่ใช่เขามีสองเหรอ
บ้านไหนอ่ะบ้าน
ไม่
ตัวเดียวตัว
ผักเหรอ
ขับดาเซียมาคนเดียว
เดียวตัวเดียว ขับ buggy
บ้านซ้าย อ้าว
ขับกลับ
ผมเห็นขับดาเซี
สโมก
จะขับกลับ
ยขับกลับ มาดิ ลองอย่าเปิดซ้ายนะโท
เยอะเลยมา
เดินอยู่
บ้านไม่มีบ้านไม่มีแล้วขับกลับแล้ว
เอ้า
buggy อ่ะ
ออกไปเลยเหรอวะมันไม่ได้ยินเสียงวะ
เออเหมือนกัน
ขับกลับเมื่อกี้เลยขับกลับเมื่อกี้เลย
นี่
ป่วนดีว่ะ เก็บของปะวะเข้ามาเก็บของ
มาน็อกตรงนี้น็อก
สวยโทรไปทิมบ้านดิ
ขอบแปลงน็อกเพื่อนดึงไม่
ทิมตรงนั้นได้นะงั้นทิมตรงนั้น
ทิมขอบบ้านดิ
ได้นะเพื่อนดึงไม่ได้นะ
เล่นได้
ขอบบ้านมีตัวหนึ่งนะระวังโทร
ขอบบ้านตรงนี้กู
ขับไปทิมดิ
เฮ้ยผมขึ้นรถไม่ได้อะไรเนี่ย
ยิงน็อกนะตรงนี้กูยิงน็อกไปแล้ว
โอ้รถมันหมดว่ะ
ไปแปะขอบบ้านจากฝั่งเพื่อนนะโทร
เพื่อผมต้องยืมรถพี่นะ
ขอบนี้ มีตัวหนึ่ง
เอาเลยเอาไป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 ตรงนั้นน่ะน็อก ตรงเหลี่ยมเหลี่ยมซ้ายอ่ะน็อก
โอเคพี่
เอาแล้วไป
สวยครับ
เป็นไดฮาร์ด
โอ้ผมเซ็ตเนี่ยเข้าบ้านของฉัน
โอเคพี่เซตไฟเสียงซ้ายหลุดตัวหนึ่งนะ
เราเดินจากไหนบ้านดีกว่านะพี่อย่าเดินขวานะอย่าเดินขวาเ
ที่ขับรถมา
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
ปิดบ้านหน้า เอาไปเดินซ้ายงั้นไปเดินซ้ายดีกว่ามา
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ซ้ายมีซ้ายมีเดี๋ยวปิดซ้ายได้
เนี่ยมาบ้านของฉัน
คอนเทนเนอร์
นะตัวเดียวอะ
น็อกน็อกน็อกมันน็อกอยู่มีแค่สองตัวข้างในอ่ะ
โอเคพี่
ตายตายซ้ำตาย
สวย มาดิมาดิเดิน
บ้าน
เดี๋ยวบ้าน
มาบ้านดิ
ของฉันมี
ยาวได้ปะ
มันอยู่บ้านของฉันบ้านของฉัน
สองชั้นมีสองชั้นมี
มา
โทรพี่ร้องไห้ไป
เอาไป
ปาระเบิดอยู่ชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาทะโมกแล้ว
ระวังนะ
มีเน็ตเยอะนะไม่มีเน็ตเยอะนะอุ้ยโดนดัก
ไม่ต้องปาไม่ต้องปา โดดลง
ดูดิ
โดด หน้าพี่ไว้พี่โดนปะ
ห้องน้ำ
พี่โดนบ้านนู้นยิงนะ
เออเจ
ไม่ต้องรีบ
ห้องน้ำเหรอ
เออปาไปดิกูมีไฟให้
นะ ตูม
ไม่มีห้องน้ำไม่มี
ข้างนอกวอลมาดิมาดิบนรถป่ะ
ปั๊มยาอยู่สวย
เนาะ
นี่ระวังเล่นคนเดียวนะไม่ได้ตาม
เหลือคนนึงอะ
เฮ้ยหลังกูมา เว้ย บ้านนี้บ้านนี้
ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
เล่นใครขึ้นเถอะ
บ้านฮูกบ้านฮูก
เนี่ยพี่
บ้านฮูกหน้าพี่น่ะ
สโมกแบบโซนแจมเยอะว่ะ
ต้นขวายิงมาแจมยับเลย เออ
ไอช็อปไอช็อป
สโมกกันแล้วมาให้ออกมาเล่นออกมาได้นะ
พี่รออยู่
ปั๊มยาอยู่เพื่อนปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่เดี๋ยวเดินซ้ายเดี๋ยวมาเดินซ้าย
โดดมาโดดมา
มากูพร้อมแล้ว
มาดิพร้อมแล้วพร้อมแล้วเดินซ้ายมา
มันจะออก กำเนิดมาดิ
อุ้ยโหย
กำเนิดดัก
ระวังเดินซ้ายนะ
เนี่ย
โดนเม็ดนึง
มันเนี่ยดักนะระวัง ไอ้ที่เนี่ย
ตาย อะไรน็อกอะไร
เบาๆน้องว่ะ
สวัสดีเพื่อนดูลั่นหน่อยเพื่อน ไอ้เหี้ยบอกเป็นไอ้ชอบจี
มึงจะวิ่งอะไรนักหนาเนี่ย
ไอ้เหี้ยบอกเป็นไอ้ชอบจีแม่งเน็ตค้างเลยระวังร้อนนะระวังร้อนนะเดี๋ยวเราบ้านนี้ คนน่าจะมาที่พี่โฟนไม่โทรลงจะเล่นเนินอยู่จะเล่นบ้าน
ไม่เล่นเนินเล่นเนินพี่เล่นเอง
เหลือกลับเหลือกลับเหลือกลับ
นี่ไง
พี่โค้งเล่นเลยพี่ผมไว้ใจพี่
เอ้ยมีรถมา ตีน้ำตีหัวไปนึง
ที่ไม่เป็นยังไง
ตรงไหนพี่โค้ง พี่โค้งอยู่ไหนอะ
มีอยู่ริมน้ำไปดักเห็ดไปดักเห็ดเบียร์พาไปดักเห็ดเลย
ผมมาเห็ดมาเห็ดอยู่มาเห็ดอยู่
ก็มาคิวกลางทุ่งนะ
นี่กูเริ่มมึงเพื่อน
สโมองขึ้น
มันไม่ได้ขึ้นเห็ดแล้วเหรอพี่อ๋อไปวิ่งเข้าเห็ด
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
น็อกน็อกน็อกพี่
สวยทีมสี่นะ
เห็ดนี้พี่โอ๊ค
ใช่เหรอ
มี
ไม่เห็นละไม่เห็นละ
เห็ดมีในบ้านเห็ด มาดิ
นั่นเนาะ
สวยพี่ มีอีกตัวหนึ่ง โอ้เชี่ยผมพีไม่กลับเลย เซฟได้อยู่นะสองตัว ระวัง
โอ้โห
อืม
สะบัดไม่ทันเลยโดนปลายสโมก
ไหวมันอ่ะเจ๋
ผมพีแล้วผมกลับไม่ได้เสียฟรีนะ
อืม
บอ โทรตัวไกลฟรีอะโทรเห็นปะ
เฮ้ยมีคนจะมาที่เรา
ทิม
อ่าเพื่อน
ไม่ทิมไม่ทิม แต่ตรงนี้
มันขึ้นชั้นสองยิงฟรีตัวซ้ายได้แล้วมันขึ้นมา มันได้หัวชั้นแล้วมันขึ้นชั้นสองเกียร์ไอ้ตีซ้ายเลยมัน
มีคนมาที่ห้องน้ำ
ได้กราฟอะ เนินห้องน้ำ
นอนอยู่บานเนี่ยแบบหลังรถเลย
นั่งกูเปิดหลัง
มาสองตัวนะ
ขวานิดนะ ที่หนึ่ง
สามแล้ว
ขวาขวา
รถสองตัวเดียว ตัวเดียวขับบอก ยิงให้ระเบิดเลย
อืมทามมิ่งไอ้เหี้ย
ข้าหลังห้องน้ำ
โทรปาโฮอินวันให้ดูหลังกองฟางหน่อยดิเนาะ
โห
ไกลพี่ไกลมาก
ไกลเกิน
เป็น VPE ไม่มันเหลือตัวหนึ่งอะตรงนั้นอะโทรปาสโมกมา
VPE เหลือตัวหนึ่งเหลือตรงที่เดิม
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วไอ้เว็บอะ
ไม่ปาสโมกมาผิดเกม
ไม่มัน มันสโมกมา
ไม่เหลือน้องฟ้าเหลือน้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้า
เหลือแค่กองฟางไงตัวเดียว
โอเค
ใช่ใช่
เป็นวอลนะข้างบน
เป็นวอลบน คุยกันนะเว้ย รอ 20วิไอ้มอนระวังหลังเปิดมอน
อืม เราต้องฟังไม่ผมจะมองแล้ว
มึงเปิดปะโอเค
ก็
แจ๋ว
รอแค่เขาเดินมารอยิง
ฟังดูข้างบนคนหนึ่งดูตัวฟรีคนหนึ่ง
ดูไว้เอ้ยดูไอ้นี่ให้ไอ้อะไรวะพีพี
บีพีอ่ะโอเคได้
VPE
มึงไปอยากไปห้องน้ำได้
อาทิตย์นายเบา
คอสวอลเลย
เลยนะเว้ยไอ้นายตี้นั่นหมดแล้วนะ
ไม่เอาพี่เสี่ยงไป
ยังพี่โค
เดี๋ยวสุดท้ายเขาเดินมาแล้วเขาก็ตายอยู่ดี
ยังไม่หมด เป็นฟีดเราสองนะแล้วก็เป็นวาดาสี่แล้วก็เป็น
ล่าสุดฝั่งนี้มันมีด้วยนะ
นายที่นายไม่รู้เหลือกี่ตัว
VP อีกหนึ่ง
4 2 7เหลือขาดอีกสองอะตอนเนี้ย
อุ้ยเจ็บไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
ยิงมั่วๆโดนเช็ค
อยากเห็นโฮอินวันป่ะพี่เบียร์
สโมก
มันจะสโมกไปเอาดิพี่
ไอ้มั่นดูดิตรงเนี้ย
Marked a location.
กดไอ้
ๆอ่า
ไอ้ที่มันปลาเนี่ยโถ ที่มันปลาแบบไอ้
ไม่เจ็บก็ตายอ่ะเอา
ที่ปลาต่ำแล้วก็กลับอ่ะโธ่
อุ้ย
เหี้ย โค
เฮีย
ตรเอาอ่ะ
ไอ้สัส
ขวามาสโมกมานะ
ไอ้ขวาจะมา
มีคนมา
จากอะไรครับ
เพราะนี่ลองซ้ายเปิดนะ
เฮ้ยอะลุงวอรัสดิลุงวอรัสดิ วอรัสอยู่ขวาซ้ายอ่ะ
เออ กูไปเก็บพี่ทำไม
โทรเก็บ option ได้นะขวามาขวาแล้วที่ บอก
น่าถึง
ขวาเป็นวอร์ดัสวอร์ดัสเขาจะไปเคลียร์เอ้ยแล้ว timing นี้เราได้นะเว้ย timing เขาเคลียร์เนี่ย เป็น4-2-2
ของยังมีอยู่
ไม่ก็เขาจะเคลียร์แล้วไงตอนนี้เป็น4-2-2เขาเหมือนจะเป็นตัวค้ำเว้ยแล้วให้ตัวบ้านทำ มาแล้ว
ชิดกำแพงนะ
เข้ามาที่ข้างกำแพง
กูดูข่าวสาร
กูเนต
ในบ้านตัวหนึ่ง
เอ้ยไม่เอาแน่วะ
เจ็บหนึ่งตัวมัน
สโมก
บาไฟ มันมือลองขวายิง คุยกันนะจะเอาไง
อยู่ในบ้านอ่ะ
กี่ตัวอุ้ย มันกูโลมัน
ต้องโดนอีกปะ
ทำงานนะ
ถอยมาเล่นสองชั้นได้ปะเรากลางวง
ได้
สมองให้
เลี้ยวขับมา
โทรปิดตัวเติมได้นะ เป็นซ้ายสองตอนเนี้ย
มีตัวค้ำกับตัวชิดเนิน มอนเล่นข้างนอกได้นะข้างนอกทางซ้ายแค่ระวังตัวเนินนะ
โอเค
ซ้ายสามแล้วจากเขาวะ จากเขามาสามตัว
ต้นมันขอกดมันเดินมั้ย
เดิน พยายาม มาสามอ่ะ
เนี่ย
โอ้
โดนลูกซองเคนนี่เอส
ต่อ
เหลี่ยม
อุ้ย อันนี้กูอุ้ย